สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าหุ่นพยนต์หรือปลุกพยนต์นั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวหลังจากที่ได้รับชมแล้วในโรงภาพยนตร์นะครับและจะมาพูดถึงเนื้อหาของเรื่องรวมถึงความรู้สึกที่ได้รับชมแล้วและมาฟังคะแนนที่ผมให้กันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมจะไปทำการพูดถึงคาแรคเตอร์ของนักแสดงแต่ละคนและจะมีการสปอยคาแรคเตอร์ของแต่ละคนด้วยนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ได้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับหุ่นพยนต์หรือปลุกพยนต์เป็นภาพยนตร์แนวสยองขวัญนะครับที่กำกับโดยคุณไม้ที่เป็นผู้กำกับจากพี่นาคทั้งสามภาคนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้มีการเลื่อนฉายออกไปเพราะว่าถูกนำไปตรวจสอบใหม่นะครับผมและปัจจุบันได้ฉายแล้วในวันที่ สิบสอง เมษายนความยาวของหุ่นพยนต์เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดนาทีส่วนปลุกพยนต์มีความยาวหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนาทีซึ่งก็มีความยาวของหุ่นพยนต์เนี่ยถึงสี่นาทีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขอไปพูดถึงฉากที่เขาเนี่ยที่ตอนแรกเขาว่าไม่ผ่านเซ็นเซอร์ถึงหกฉากนะครับที่เขาว่าจะตัดออกหลังจากที่ได้รับชมแล้วมีฉากไหนกันบ้างที่มีการแก้ไขหรือไม่แก้ไขนะครับซึ่งต้องบอกว่าที่จริงแล้วทั้งหุ่นพยนต์และปลุกพยนต์เนี่ยไม่มีการตัดฉากสำคัญออกไปเลยนะครับผมแต่มีการแก้ไขบางฉากเท่านั้นและทุกคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมล่ะต้องมีปลุกพยนต์ที่เรทสิบแปดบวกกับหุ่นพยนต์ที่เรทยี่สิบบวกทางทีมงานเนี่ยให้เหตุผลว่าที่ปลุกพยนต์นั้นมีความยาวมากกว่าหุ่นพยนต์ก็เพราะว่าได้มีการเสริมฉากเข้าไปให้มากขึ้นเพื่อเป็นการอธิบายเนื้อเรื่องให้เข้าใจง่ายๆสาเหตุส่วนตัวของผมก็คิดว่าการมีการใส่ฉากให้เข้าใจได้ง่ายๆเนี่ยทำให้คนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยไม่ต้องไปตีความมากนะครับเพราะว่าหนังอธิบายให้เข้าใจเรียบร้อยแล้วแต่ยี่สิบบวกเนี่ยบางฉากเนี่ยอาจจะไม่เคลียร์อาจจะตีความไม่ถูกต้องนะครับผมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าตัวหนังเนี่ยได้มีการพยายามปรับให้ได้ดูกันในทุกเพศทุกวัยแล้วนะครับส่วนหกฉากที่ผมพูดถึงนี้ก็คือฉากแรกที่ให้ตัดฉากวัดเทพหุ่นพยนต์ออกซึ่งในตัวหนังก็ได้เอาวัดออกไปนะครับผมเหลือเพียงแค่เทพยนต์ส่วนฉากที่สองที่ว่าเนนั้นชกต่อยกันในชุดผ้าเหลืองและให้ตัดคำหยาบน้อยลงซึ่งในฉากนี้นะครับก็ยังคงมีอยู่นะครับผมเป็นฉากที่ตัวละครหลักอย่างทาวเนี่ยทะเลาะอยู่กับเนที่มีชื่อว่าเนนคุณแต่ไม่ได้มีการชกต่อยกันนะครับผมเป็นการดันกันไปดันกันมาแล้วก็ยื้อกันแค่นั้นนะครับและมีการด่ากันเล็กน้อยครับอันนี้ทางหนังเนี่ยได้มีการจะปรับเปลี่ยนเนื้อหาไปแล้วนะครับส่วนข้อที่สามก็คือฉากที่คุกอาหารเหมือนเป็นการรังแกเด็กที่มีชื่อว่าเต้ให้ทานซึ่งฉากนี้เป็นฉากเดียวกันนะครับผมเพราะว่าเนนคุณเนี่ยเข้ามารังแกเต๊ะครับเข้ามาคุกข้าวแล้วก็บังคับให้เต๊ะนั้นกินแต่ว่าฉากที่ห้ามฉายก่อนหน้านี้ก็คือ ตัวของเนนคุณเนี่ยเป็นคนตักข้าวที่คลุกนั้นเนี่ยให้กับเต้ได้กินเอง แต่ว่าในตอนฉายนะครับ เต้เนี่ยถูกบังคับให้กินเองเท่านั้น ส่วนฉากที่สี่ก็คือฉากที่เนนเนี่ยกอดผู้หญิงในการต่อสู้ ซึ่งฉากนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ฉากการต่อสู้อะไรนะครับผม เป็นฉากที่เนนเนี่ยเป็นห่วงผู้เป็นแม่ ก็เลยเข้าไปกอดด้วยความเป็นห่วงเฉยๆนะครับ ส่วนฉากที่ห้าคือฉากที่ท่องศีลห้าในขณะที่กำลังฆ่าคนที่ขโมยของไป ซึ่งฉากนี้ยังคงมีอยู่ แต่ในหนังเนี่ยไม่ได้มีการท่องศีลห้านะครับ อาจจะมีการตัดเสียงออกส่วนฉากสุดท้ายก็คือพระหรือเนนที่เมืองไทยเนี่ยต้องโกนคิ้ว แต่ทั้งเรื่องไม่มีพระหรือเนนนั้นโกนคิ้วเลย ก็ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้มีการแก้ไขอะไรนะครับ ทั้งพระและเนนเนี่ยยังคงมีคิ้วทั้งเรื่องเหมือนเดิม อันนี้คือสิ่งที่พวกเขาเนี่ยไปแก้ไขกันมาและผ่านเซ็นเซอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปรีวิวกันนะครับ ผมจะอ่านเรื่องย่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังกันก่อนว่าเนื้อหาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม แล้วผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับฟังกัน แล้วจะมาพูดถึงคาแรคเตอร์ของนักแสดงแต่ละคนอย่างละเอียด และจะแอบสปอยเนื้อหาบางส่วนเนี่ยให้ทุกคนได้รับฟังถึงคาแรคเตอร์ของแต่ละคนด้วยนะครับ เรื่องราวของหุ่นพยนต์หรือปลุกพยนต์เนี่ย ซึ่งเวอร์ชันที่ผมไปดูมาก็คือปลุกพยนต์นะครับ จะมีความยาวกว่าหุ่นพยนต์เนี่ยสี่นาที ซึ่งเนื้อหาก็จะเป็นเนื้อหาเดียวกันนี่แหละนะครับ เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่มีชื่อว่าไทม์ เขาได้เดินทางมาตามหาพี่ชายที่มาบวชเป็นพระที่วัดบนเกาะดอยสินธรรม เขาต้องการจะแจ้งข่าวร้ายให้พี่ชายได้รับรู้ว่าพ่อและแม่ได้เสียไปแล้ว แต่เมื่อไทม์นั้นเดินทางมาที่นี่ เขากลับได้เจอกับเจด หลานชายของเจ้าอาวาสคนเก่า ต้องบอกว่าตรงนี้ในเนื้อหาของหนังเนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงว่าเจดนั้นเป็นหลานชายของเจ้าอาวาสหรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไทม์ก็ได้รับข่าวลือที่ว่าพี่ชายนั้นได้หนีหายตัวไปอย่างสาบสูญหลังจากการลงมือฆ่าอดีตเจ้าอาวาสคนเก่าแล้ว แต่ว่าไทม์นั้นไม่เชื่อกับข่าวลือนั่น รวมถึงว่าเขานั้นไม่นับถือหุ่นปั้นพ่อปู่สิงห์ธรรม ที่ดูเหมือนจะเป็นภูตผีมากกว่าเทพ ที่คอยปกปักรักษาคนในหมู่บ้าน จนกระทั่งเกิดเหตุอาเพศในหมู่บ้าน เมื่อมีหญิงสาวคนหนึ่งได้สูญหายไป สัตว์ร้ายออกมาเพ่นพ่าน ผีตายโหงออกอาละวาด ชาวบ้านนั้นโกรธแค้น เตรียมตั้งพิธีสาปแช่งถึงมือมืด อันนี้ในหนังก็ไม่ได้พูดถึงว่ามีพิธีสาปแช่งอะไรนะครับ เตรียมดูเผชิญหน้ากับความน่ากลัวครั้งใหม่ ท้าเล่นกับความงมงาย ท้าทายกับความศรัทธา ต้องกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็น ซึ่งในเรื่องย่อนี้นะครับ น่าจะเป็นการอธิบายขยายความของเนื้อหาของหนังมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอไปพูดถึงฉากจบของภาพยนตร์เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ End Credit นะครับ เพราะว่าหนังเนี่ยได้ตัดจบแบบปลายเปิดเอาไว้ เพราะว่าตัวของฆาตกรเนี่ยยังคงลอยนวลไปได้อยู่นะครับ และไม่รู้ว่าเขาจะหนีความผิดไปเฉยๆ จะมีตำรวจไปตามจับเขาไหม หรือว่าเขาจะไปก่อเรื่องอีกหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่นะครับ หนังเนี่ยอาจจะรอดูกระแสดูรายได้ และอาจจะมีหุ่นพยนต์หรือปลุกพยนต์ในภาคที่สองก็ได้ เพราะว่า จากพี่นาคนะครับที่ทำแนวนี้มาเนี่ยก็สามารถเดินเรื่องไปได้ยันภาคสามกันเลยทีเดียวอันนี้ความน่าจะเป็นนะครับอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก็ได้หนังอาจจะตัดจบแบบนี้ให้ทุกคนนั้นอึ้งแบบหักมุมไปเลยนะครับหลังจากนี้ผมจะไปรีวิวให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมเนี่ยได้ดูเวอร์ชันปลุกพยนต์มาแล้วปลุกพยนต์เนี่ยมีความยาวมากกว่าหุ่นพยนต์อยู่สี่นาทีเป็นการใส่ฉากเพิ่มขึ้นมาเพื่ออธิบายขยายความให้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับสิบแปดบวกอย่างปลุกพยนต์เนี่ยก็เลยไม่ต้องถูกตรวจบัตรก่อนจะเข้ารับชมนะครับแต่ถ้าใครดูหุ่นพยนต์จะมีการตรวจบัตรประชาชนก่อนนั่นเองคะแนนของเรื่องนี้นะครับผมผมให้อยู่ที่ หกจุดห้า เต็มสิบนะครับไปพูดถึงข้อดีของภาพยนตร์กันก่อนแล้วกันนะครับว่าผมชอบตรงไหนของเรื่องบ้างสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องนี้นะครับนั่นคือการหักมุมในตอนจบนะครับเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันว้าวมากที่สุดเลยเราไม่คิดว่าการที่ปูเรื่องมาแบบนี้เหมือนเป็นการทิ้งข้อผิดพลาดทิ้งปมอะไรไว้ตามๆเรื่องและมาเฉลยในตอนท้ายมันเป็นอะไรที่พีคมากๆนะครับเพราะว่าการที่หนังเนี่ยเดินเรื่องมาแบบนี้มันทำให้เราไม่ได้คิดมาก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเพราะใครคนใดคนหนึ่งที่ทำหรือเปล่าและเราก็ไม่คิดเลยครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบนั้นได้เพราะว่าเหมือนตัวหนังเนี่ยพยายามหลอกคนดูมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าอาจจะเป็นคนนี้ที่เป็นคนชั่วเป็นตัวการใหญ่ของเรื่องแต่สุดท้ายก็ไม่ใช่อีกเปลี่ยนไปอีกคนนึงก็ไม่ใช่อีกอีกคนนึงก็ไม่ใช่อีกจนในตอนจบเนี่ยเราคิดว่าจะเป็นคนที่เรานั้นคิดตั้งแต่แรกแต่สุดท้ายแล้วมันกลับกลายเป็นคนที่ไม่ได้คาดคิดนะครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยเหมือนมีพิรุธในทุกๆคนนะครับมันเหมือนเป็นการหลอกคนดูได้แนบเนียนมากๆแล้วมาเฉลยในตอนจบว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้ใครเป็นตัวการใหญ่กันแน่อันนี้เป็นจุดพีคที่ผมชอบมากในเรื่องนะครับส่วนคะแนนที่ผมนั้นหักไปล่ะมันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไปพูดทีละข้อเลยแล้วกันนะครับผมข้อแรกเลยแล้วกันนั่นก็คือความน่ากลัวของเรื่องนะครับหนังเนี่ยได้บอกมาตั้งแต่แรกว่าเป็นแนวสยองขวัญแต่ต้องบอกว่าความน่ากลัวของเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อการโผล่มาของผีความรู้สึกของผมหลายๆอย่างนะครับผมคิดว่ามุกพวกนี้เนี่ยมันเคยถูกเล่นไปแล้วตั้งแต่พี่นาคในภาคหนึ่งถึงภาคที่สามภาคนี้เนี่ยเป็นการหยิบยกเอาเณรมาวิ่งหนีผีกันอีกผมเลยคิดว่าความรู้สึกเนี่ยไม่ต่างจากหนังพี่นาคเลยนะครับเอาง่ายๆหุ่นพยนต์คล้ายๆกับพี่นาคภาคสี่เลยก็ว่าได้อาจจะเป็นจักรวาลแยกอะไรประมาณนั้นนะครับความน่ากลัวของเรื่องยังไม่รู้สึกว่ามันน่ากลัวเท่าไหร่แถมในตัวเรื่องเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนเกาะแห่งหนึ่งเรื่องราวเนี่ยมันได้ถูกจำกัดความเอาไว้ในสถานที่ที่ปิดตายไปแล้วนะครับเพราะว่าการจะเดินทางเข้าไปก็ต้องใช้เรือการที่เราจะหนีผีบนเกาะแห่งนี้มันก็น่าจะหนียากใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าอารมณ์ของหนังโทนของหนังมันไม่ทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่มีทางหนีมันพ้นเลยกลับรู้สึกชิลๆกับบรรยากาศของหนังนะครับผมไม่ได้ดูแล้วรู้สึกอึดอัดอะไรอย่างที่สองครับเนี่ยคือบทของเรื่องซึ่งบทเนี่ยปูมาตั้งแต่แรกว่าตัวของไทม์ไปตามหาพี่ชายที่หายตัวไปที่เคยมาบวชเป็นพระที่นี่ซึ่งนั่นก็คือแก่นของเรื่องในตอนแรกนะครับไทม์เนี่ยพยายามตามหาพี่ชายแต่จู่ๆปมมันกลับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและหนังเนี่ยก็ยังมีการทิ้งปมมาไว้ต่างๆนานานะครับบางจุดเนี่ยไม่ได้อธิบายให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจ ให้เราเนี่ยพยายามตีความเอาเอง ซึ่งก็ยังมีบางจุดนะครับผมที่ผมยังคงสงสัยอยู่ว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วปล่อยจบแบบนี้ แม้ว่าตัวหนังเนี่ยจะมีการหักมุมและเฉลยในหลายจุดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังคงน่าสงสัยอยู่ หรือไม่ผมอาจจะเป็นคนที่สงสัยมากเกินไปก็ได้ เดี๋ยวย้อนกลับไปพูดถึงแก่นของเรื่องนะครับ ที่เริ่มต้นด้วยการตามหาพระที พี่ชายของไทม์ที่หายตัวไป และจู่ๆเนี่ยไทม์ก็เปลี่ยนเป้าหมายของตัวเอง เมื่อเจอเหตุการณ์ต่างๆบนเกาะแห่งนี้นะครับ เหมือนว่าเรากำลังเดินทางไปตรงเส้นตรงครับ แต่จู่ๆเนี่ยเราก็แวะไปที่อื่น แล้วค่อยย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งบทตรงนี้เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ และอย่างที่สามก็คือการตัดต่อของหนัง การตัดสลับไปสลับมา การที่อยู่ๆมีฉากนี้ แล้วมีการเปลี่ยนไปอีกฉากหนึ่งโดยที่ไม่ปฏิปต่อเรื่องราวกัน เหมือนว่าหนังเนี่ยอยากจะเล่าตรงไหนก็เล่านะครับ อยู่ตรงนี้พอจบไปก็จบเรื่องนั้น แล้วไปเริ่มต้นใหม่ในอีกจุดจุดหนึ่ง โดยที่ไม่ได้มีการปฏิปต่อเรื่องนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายเลยก็คือ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถคุมและแบกหนังไว้ได้นั่นคือนักแสดงของเรื่องนะครับ ยกให้หนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่าเล่นเป็นธรรมชาติมากที่สุดนั่นก็คือนิคุณาทิพย์ที่รับบทเป็นเจดนะครับ เขาเล่นภาพยนตร์มาหลายเรื่องแล้วนะครับ เลยรู้สึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดูเป็นธรรมชาติ เหมาะกับ character ต่างจากคนอื่นนะครับ อย่างที่ใครหลายๆคนอาจจะเห็นในตัวอย่างไปแล้วว่าเรื่องนี้ใช้นักแสดงหน้าใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับ ฝีมือการแสดงเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงขั้นเทพนะครับ และถ้าใครไปดูเรื่องนี้แล้ว จะรู้เลยว่ามีนักแสดงบางคนนะครับที่เป็นฉากดราม่าไม่ได้ดูรู้สึกน่าสงสารหรือซึ้งอะไรเลยนะครับ มันกลับดูรู้สึกว่าเล่นแข็งมากๆ แต่อย่างที่บอกครับ ด้วยความที่ว่าตัวละครที่เป็นเนเนี่ยต้องเป็นเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นนะครับ การแสดงเนี่ยประสบการณ์อาจจะน้อยกว่ารุ่นใหญ่นั่นเอง อันนี้เข้าใจได้นะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ นักแสดงเนี่ยของเรื่องไม่สามารถแบกบทของเรื่องไว้ได้เลยนะครับ เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างจะดู drop ไปสักหน่อย ผมเลยให้ไว้ที่ หกจุดห้า เต็มสิบ นะครับผม อย่างที่บอกไว้นะครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ที่ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ หลายๆคนเนี่ยไปดูแล้วอาจจะชอบก็ได้นะครับผม อาจจะไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้ ลองไปดูด้วยตาของตัวเองครับ ยังไงก็สนับสนุนหนังไทยนะครับผม ไม่ว่าจะทำมาแนวแปลกๆแค่ไหนเนี่ย จะดีหรือไม่ดียังไงผมเนี่ยก็สนับสนุนนะครับ หลังจากนี้เนี่ยผมจะไปพูดถึง character ของนักแสดงแต่ละคน ว่าพวกเขาเนี่ยมี character เป็นอย่างไรกันบ้าง และตรงนี้จะมีการแอบ spoil ของ character ของตัวละครไปด้วยนะครับ คนแรกพระเอกของเรื่องนั่นก็คือภูวินทร์ ตั้งศักดิ์ยืนที่รับบทเป็นไทม์ซึ่งไทม์เนี่ยเขาเป็นหนุ่มกรุงเทพที่เดินทางมาที่วัดเกาะนอนสิงห์ธรรมนี้นะครับ เพื่อมาตามหาพี่ชายที่มาบวชพระที่นี่ ตัวละครตัวนี้เนี่ยพยายามไขปริศนาว่าพี่ชายของเขานั้นหายตัวไปไหน และพี่ชายของเขาเป็นฆาตกรอย่างที่ชาวบ้านกล่าวหากันจริงหรือเปล่า ตัวของไทม์นั้นเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับ เขาเนี่ยไม่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนี้จะสามารถดูแลและรักษาพวกเขาได้ ไม่เพียงแค่ไม่เชื่อนะครับ เขาถึงขั้นลบหลู่ด้วยซ้ำจนทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้เจอดีเข้ากับตัวนะครับ นักแสดงคนต่อไป อาภูมิพัฒน์รับบทเป็นเต๊ะซึ่งเต๊ะเขาเป็นเด็กที่ลุงน้าเนี่ยดูแลอยู่ที่วัดนะครับผมเนื้อหาไม่ได้กล่าวถึงพ่อแม่ของเต๊ะนะครับและไม่ได้กล่าวที่มาของเต๊ะด้วยเต๊ะเขาเป็นเด็กพิเศษเขาจะมี character เป็นคนที่ขี้กลัวขี้เล่นและด้วยความที่ว่าเขาเนี่ยมี character เป็นเด็กพิเศษนะครับจึงทำให้เขานั้นดูเหมือนเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาแต่แม้ว่าเขาจะเป็นแบบนี้เขาก็มีความรักเหมือนชายหนุ่มทั่วไปนะครับแต่เบื้องหน้าความน่ารักความอ่อนโยนของเต้เนี่ยเบื้องหลังสิ่งที่เขาประสบพบเจอมามันเป็นอะไรที่ dark มากๆโดยที่เราเนี่ยแทบจะนึกไม่ออกเลยทีเดียวตัวละครตัวต่อไปนิกคุณาทิพย์รับบทเป็นเจนซึ่งเจนเป็นหนุ่มวัยรุ่นคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับซึ่งตามเรื่องย่อก็คือเขาเป็นหลานชายของเจ้าอาวาสคนเก่าที่เสียชีวิตไปแล้วเจนเขาจะมีวิชาอาคมในการปลุกหุ่นพวกนี้นะครับเหมือนเขาเนี่ยเป็นสัปเหร่อของหมู่บ้านเขาสามารถปลุกหุ่นพยนต์ขึ้นมาได้แต่เป็นหุ่นพยนต์สายดีนะครับซึ่งหน้าที่ของเจดก็คือเวลาที่มีชาวบ้านนั้นเสียชีวิตคนที่นี่ก็จะให้เจดเอากระดูกของผู้เสียชีวิตเนี่ยไปไว้ในหุ่นตามความเชื่อของคนในหมู่บ้านนั่นเองนักแสดงคนต่อไปเอมี่ทสรรับบทเป็นมีนามีนาเป็นหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านซึ่งก็จะบอกว่าแทบจะเป็นหญิงสาวคนเดียวในหมู่บ้านเลยก็ได้นะครับผมที่เป็นหญิงสาววัยรุ่นเธอเป็นหญิงสาวใจสู้ที่ทำงานหนักเพื่อดูแลแม่ที่ป่วยอยู่และมีน้องชายที่บวชอยู่ที่วัดนั้นนั่นคือเนนบลีสตัวของมีนานั้นเธอไม่ค่อยเชื่อเกี่ยวกับเรื่องไสยเวทนะครับไม่ได้นับถือหุ่นพยนต์เหมือนที่ทุกคนนั้นนับถือแต่เมื่อเธอได้ลองนำมันไปบูชาแล้วกลับเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับเธอนะครับผมนักแสดงคนต่อไปฮาซิวงศ์รับบทเป็นหลวงนาอานนท์หลวงนา character ของเขาเนี่ยจะดูเหมือนเป็นคนที่ใจดีพูดดีแต่เป็นพระที่เชื่อเรื่องพ่อปู่สิงห์ธรรมนะครับเป็นตัวตั้งตัวตีที่ให้ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยนับถือพ่อปู่สิงห์ธรรมและมาทำบุญที่วัดเขาเชื่อว่าการที่เราบูชาและนับถือพ่อปู่สิงห์ธรรมเนี่ยจะทำให้ชีวิตของชาวบ้านนั้นดีขึ้นไม่ว่าจะรักษาเกี่ยวกับโรคผีเข้าหรือแม้กระทั่งเงินทองเมื่อตัวเขาเชื่อเช่นนั้นชาวบ้านก็เชื่อเช่นนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับนักแสดงคนต่อไปเอ็ดดี้เฮงสมยศรับบทเป็นพระทัตซึ่งพระทัตนี้นะครับ character ของเขาเนี่ยจะเป็นพระที่เหมือนจะเป็นพ่อมดหมอผีอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาจะคอยดูดวงให้กับชาวบ้านแล้วก็จะปล่อยเช่าเกี่ยวกับหุ่นที่เขาเนี่ยปลุกเสกให้กับชาวบ้านด้วยเป็นพระที่นิสัยไม่ค่อยดีนะครับผมทำผิดศีลอยู่หลายข้อจนทำให้เขาเนี่ยได้เจอดีกับตัวเขาเช่นเดียวกันนักแสดงคนต่อไปปราดปานรวีรับบทเป็นพระทีพี่ชายของไทม์ซึ่งตัวของพระทีนะครับ character ของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ยึดเกี่ยวกับความถูกต้องเมื่อเขาเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้องเขาก็พยายามจะขัดขวางการที่ไทม์นั้นไม่เชื่อว่าพี่ชายของเขาจะเป็นคนฆ่าเจ้าอาวาสคนเก่าสาเหตุเพราะเงินเพราะว่าเขานั้นรู้จักพี่ชายของเขาดีว่าพี่ชายของเขาไม่มีทางทำแบบนั้นเนื่องด้วยจากว่าพระทีเป็นคนที่ยึดถือความถูกต้องมากที่สุดแต่การที่เขานั้นเป็นคนแบบนี้นะครับทำให้เกิดเรื่องร้ายขึ้นกับพาทีนั่นเองนักแสดงคนต่อไป ป๊อปสุริยา รับบทเป็นผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็มีนิสัยไม่ต่างจากหลวงน้าอานนท์นะครับ เป็นคนที่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับหุ่นพ่อปู่สิงห์ธรรมมากๆ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเข้ามาลบหลู่ เขาจะจัดการกับคนพวกนั้น แล้วก็เป็นคนปลุกปั่นให้ชาวบ้านเนี่ยเชื่อเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ แม้ว่าเขาจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่เขาก็ชอบมองข้ามเรื่องที่ผิดไป โดยที่ปล่อยเอาไว้เหมือนว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย นักแสดงคนต่อไป ยูโรวรัตน์รับบทเป็นเนนอุน ซึ่ง character ของเนนอุนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่กลัวผี เป็นเณรที่แก่พรรษามากที่สุดในวัดแห่งนี้ แล้วก็เป็นเณรที่รักความสะอาดด้วยนะครับ นักแสดงคนต่อไป กาโตปนวิทย์ รับบทเป็นเณรบลิส เณรบลิสเนี่ยเป็นน้องชายของมีนาที่มาบวชเป็นเณรที่วัดนี้ เณรบลิสเป็นคนที่มีจิตใจดี มีน้ำใจ และเชื่อเรื่องพ่อปู่สิงห์ธรรมนะครับ โดยที่เขาเนี่ยไม่เคยสงสัยมาก่อน ว่าการที่เขานับถือพ่อปู่สิงห์ธรรมเนี่ยมันถูกหรือมันผิดกันแน่ เณรควรทำแบบนั้นไหม ควรกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวกนั้น มันถูกหรือมันผิด เขานั้นตั้งข้อสงสัยตั้งแต่วันที่ไทม์นั้นเดินทางมาที่นี่ จนถึงขั้นที่เขานั้นเกือบถลำลึก ทำผิดร่วมกับไทม์ไป นักแสดงคนต่อไป เจมส์ภูริพันธ์ รับบทเป็นพระกล้า พระกล้า เป็นพระที่ดูเหมือนว่าจะอารมณ์ร้อนอยู่ตลอดเวลา เหมือนมีความลับอะไรบางอย่างเนี่ยซ่อนอยู่ในตัวเขาตลอด เขาพยายามปิดบังอะไรบางอย่างเอาไว้ โดยที่ไม่ให้ใครรับรู้ และจะเป็นคนที่คอยห้ามปรามเวลาที่เณรนั้นประพฤติผิดสงฆ์ ตัวละครนี้คล้ายๆกับตัวละครครูฝ่ายปกครองนะครับ ใครทำผิดเนี่ยเขาก็จะเข้ามาขวางทันที นักแสดงคนต่อไปครับ แบงค์พงศกร รับบทเป็นเณรปาแปง ซึ่งเณรปาแปงจะมีนิสัยเป็นคนขี้ขลาด บ้านรวย แล้วก็สนิทกับเต้มากที่สุดนะครับ เปรียบเสมือนว่าเขาเนี่ยเป็นน้องชายของเต้คนหนึ่ง เพราะว่าเต้ชอบมาเล่นของเล่นกับเณรปาแปงนะครับ ทำให้ทั้งสองคนนั้นสนิทกันนั่นเอง นักแสดงคนต่อไป แบงค์ณัฐวัฒน์ รับบทเป็นเณรคุณ ซึ่งเณรคุณเป็นเณรที่นิสัยแย่มากๆ แม้ว่าเขาจะมาบวชเป็นเณร แต่เขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในศีลในธรรมเท่าไหร่นะครับ เขามักจะทำเรื่องที่ผิด อย่างในเซ็นเซอร์เนี่ยที่ให้ตัดไปก็คือ เขารังแกเต้ เพราะเต้เนี่ยเป็นเด็กพิเศษนะครับ และเขาก็มีเรื่องชกต่อยกับไทม์ด้วย ผิดศีลแค่นั้นไม่พอนะครับ ยังแอบมีเรื่องชู้สาวอีกด้วย และเขาก็เป็นเณรที่สามารถปลุกหุ่นพยนต์ได้ด้วยเช่นเดียวกัน นักแสดงคนต่อไป เซนจตุรวิทย์ รับบทเป็นเณรใจ ซึ่งเณรใจเนี่ยถือว่าเป็นเณรที่เป็นลูกน้องของเณรคุณนะครับ เวลาที่เณรคุณเนี่ยมาแกล้งเต๊ เณรใจก็จะเข้ามา support มาเป็นลูกล้อของเณรคุณตลอด ร่วมทำผิดไปด้วยกัน จนวันหนึ่งเนี่ยที่เณรคุณไม่อยู่แล้ว เณรใจก็กลายเป็นคนที่โดดเดี่ยว จนทำให้เขาเนี่ยได้ไปเจอกับเรื่องอะไรบางอย่างที่เขานั้นไม่คาดคิด นักแสดงที่ผมเนี่ยพูดมาทั้งหมดนี้เป็นนักแสดงของทั้งเรื่องแล้วนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นนักแสดงสมทบ แต่ละคนเนี่ยที่ผมพูดมา คาแรคเตอร์นั้นแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็มีบทบาทเด่นในทุกๆคนด้วยนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับ เรื่องนี้อาจจะเป็นพี่นาคในภาคสี่เลยก็ได้ เพราะว่าก็ยังเล่นอยู่กับความกลัวของเณรอยู่เหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ผมนั้นเล่าไปทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการสปอยของเรื่อง พูดความรู้สึกของการรีวิวไปแล้ว จะดีหรือไม่ดี ทุกคนควรไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง มันอาจจะไม่เป็นอย่างที่ผมพูดก็ได้ ทุกคนลองไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม ตัวหนังเนี่ยไม่ได้มีการตัดฉากไหนออกไป มีการดัดแปลงบางฉากเท่านั้น ความยาวของเรื่องเนี่ยปลุกพยนต์มีความยาวมากกว่าหุ่นพยนต์สี่นาที ทุกเพศทุกวัยนั้นดูได้ เพราะว่าตัวหนังได้ใส่เนื้อหาที่อธิบายขยายความแล้วเรียบร้อย ส่วนหุ่นพยนต์นั้น ยี่สิบ บวกนะครับ ต้องยื่นบัตรก่อนเข้าโรง เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยอาจจะมีบางฉากที่ไม่ได้อธิบาย และทำให้คนอายุไม่ถึง ยี่สิบ เนี่ยตีความไม่ได้ แต่อันนี้ผมคิดว่าคนสมัยนี้น่าจะตีความได้หมดแล้วนะครับ เลือกกันดูครับว่าจะไปดูหุ่นพยนต์หรือปลุกพยนต์ คุณเลือกด้วยตัวเองเลย ว่าจะไปสยองกันในเวอร์ชันไหน เนื้อหาในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ สิ่งที่ผมพูดไปถ้าไม่ตรงกับทุกคนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ